ข้าวหอมก็ไม่โชกโชน เอาเร็ว จะถ่ายจะถ่ายไหม เอาลูกอ่ะ ดูดูนี่นะถ่ายคลิปนะหอมนะน้ำหมวยนะ
จะได้ไหมเนี่ย
ได้
จะอายเขาไหมเนี่ย
อายอายหรอกอันนี้ตัวอะไรคะ
ตัวหลังเทา
อายอายชัดๆรอเรือ
อันนี้ละคะ
รอเรือ
อันนี้ละคะลูก
รอลูกตาโต
เฮ้ย อันนี้ละคะ
พนุพวกค่อย
เฮ้ย ตัวเอ้ยติ้งนองติ้งนองอันนี้ละคะลูก
ปลาปลาเอออม
ดูดีๆค่ะ
เนี่ยปลาปลา
หาง หางสั้นนะคะ
เนี่ยมันดาวถึง
นะตอบได้บอใบไม้
อันนี้หางสั้นอันนี้หางยาว
บอใบไม้ทับถม
อันนี้บอใบไม้อ๋อมันไม่ค่อยชัดใช่ไหมคะ อันนี้ละคะ
ตัวเต่า
เก่งค่ะติ้งนองติ้งนองค่ะอันนี้นะคะ เหมือนคอไข่แล้วก็มีหางด้วยนะ
อืม
เฮ้ยมันจะหกมันจะหก
อ้าปาก เอาตอบสิ
อันนี้นะคะ
ถามตัวยากๆหน่อยเถอะ ตัวนี้มันไม่รู้แน่ คุณครูสอนยัง อะไร
สอนยัง
ยออะไร
ยอหญิง
เออ
มดมด
น่าจะถามเอง
ไม่เอา
ตัวเอาตัวนี้ล่ะตัวนี้
ไม่ไม่ไม่
อันนี้นะคะ
งั้นเราไม่อัดแล้วเราจะไปอ่านน้องวิวต่อ
มันสอบภาษาอังกฤษไม่ใช่เหรอมันภาษาไทยอะไร
อ้าววันนี้สอบภาษาอังกฤษเหรอดูเรื่อง Oh my god วันนี้สอบภาษา English นี่ไงคะ
หนึ่งหน้า
อ่าอันนี้แล้วค่ะอันนี้ตัวอะไรคะ
H G L
Elephant yes ตัว E
E ก็
dog D dog ตัวอะไร
B
B อันนี้นะคะ มันชี้ไปตรงไหน ตัวไหนคะ
D
Yes ตัวนี้นะคะ
เว้ย
H
Yes อันนี้นะคะ
G
Yes ตัวนี้นะคะ
A
Yes very good
M
Yes
อาปากเจ๊ดู
อาปากอาปาก
L
Yes very good โอ้ยวันนี้สอบภาษาอังกฤษนะคะเลยต้องเขียนให้ได้ด้วยนะคะวันนี้น่าจะมีใช่ไหมคะ สอบเขียนกับสอบอ่านใช่ไหมคะนี่มันเก่งนะ อันนี้ทำเองเหรอคะ เขียนเองเหรอคะเนี่ย นี่เขียนเองเหรอ
ใช่เขียนเองหมดเลย
เอ้ยอะไรเก่งจังเลยเนาะอันนี้ตัวอะไร
C
C
H
อันนี้นะคะลูก
E
เก่งอ่ะ
F
นับหนึ่งถึงสิบดีกว่า นับหนึ่งถึงยี่สิบ one two twenty one
Two, three,
พูดเสียงดังๆ
one, two, three,
ไหนรถกูมาแล้วน่ะนะหอม
four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, thirteen,
Twelve
twelve, fourteen,
thirteen ก่อน thirteen fourteen fif fif ก่อน fifteen
thirteen, thirteen, fifteen, fifteen,
sixteen
sixteen,
seventeen
eighteen, nineteen, twenty,
eighteen
eighteen, nineteen,
nineteen
twenty.
twenty เนี่ยข้าวหอมจะชอบชอบพูดสลับนะ
เล็บอันนี้มันไม่ทานอ่ะ
มันหลุดค่ะลูก
หลุดหมดแล้ว
หลุดแล้ว เล็บแม่ก็หลุดหมดแล้ว
ใช่
สายแล้วเนี่ย
อืม
เอาเอาเอา
อืมแม่ขาไม่อยากขายเพราะว่า
อ่ะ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 พอแล้วค่ะโอเค โอเค รู้เรื่องแล้วค่ะ น้ำใส่อะนบนบตักให้หน่อยเนี่ยนบตักนะ
ชื่อ
มีสองอัน กี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ยความน่าจะไก่แล้วเนี่ย
เดี๋ยว
วางรถเลยฮะรีบปล่อยรถแล้วกระโดดลงไปช่วยในน้ำแต่เนื่องจากคุณตาอายุก็เจ็ดสิบกว่าและตลิ่งชันตลิ่งสูงคุณตาจึงไม่สามารถช่วยคุณยายได้คุณยายก็เลยจมน้ำตายกับเหตุการณ์สลดใจครั้งนี้ฟังจากคุณตาสนิทครับ
โอ้ยพ่อใหญ่
จะลองขี่ก็ขี่แต่ผม
เข่าแล้วเนาะ
ก็ขี่คนเดียวด้วย เขาก็จะลองขี่กันนี่เขา ลื่นลงไปบุ๋มบุ๋มบุ๋มก็วักถึงแล้วผมก็วิ่งมา
ลึก
จับมันหงายขึ้น
เอ้า
หงายขึ้นแล้วก็ยังไม่ใจอยู่ผมก็ตัดสินใจเอากระติก
เห็นมันตกดาซะเนี่ยหอม
อืม
เมื่อวานนี้ว่ายน้ำ
เจ๊ไปละข้าวหอมบ๊ายบายก่อน มองกล้องหน่อยดิ
แล้วผมจะดึงขึ้นมาเท่าไหร่สงบ